วิกฤตทะเลแดง เมื่อกลุ่มฮูตีท้าทายอำนาจโลก และผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเจาะลึกเบื้องหลังปฏิบัติการโจมตีเรือขนส่งสินค้า ในทะเลแดงของกลุ่มฮูตีวิเคราะห์ผลกระทบทางภูมิรัฐศาสตร์เศรษฐกิจโลก และข้อควรจับตาสำหรับประเทศไทยในวิกฤตการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้วิกฤตทะเลแดงกลุ่มฮูตีเยเมนเรือบรรทุกสินค้า ช่องแคบบับเอลมันเดบอิหร่านสหรัฐอเมริกา อิสราเอลสงครามกาซาปฏิบัติการพิทักษ์ความมั่งคั่งการค้าโลกค่าระวางเรือน้ำมัน เปิดเรื่องดึงความสนใจ หกสิบ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้ เราจะพาไปสอรวจวิกฤตการณ์ที่กำลังสั่นสะเทือนการค้าโลก และอาจส่งผลกระทบถึงกระเป๋าเงินของพวกเราทุกคนแม้ จะอยู่ห่างไกลออกไปคนละซีกโลกนั่นคือเรื่องราวของวิกฤต ทะเลแดงครับลองนึกภาพว่า คุณกำลังรอสินค้าที่คุณสั่งซื้อไว้ แต่แล้วจู่ๆมันกลับมาล่าช้าออกไปเป็นสัปดาห์ หรือแม้กระทั่งเป็นเดือนพร้อมกับราคาที่แพงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนนี่ไม่ใช่เรื่องสมมุติ แต่กำลังเป็นความจริงที่เกิดขึ้นทั่วโลก เพราะการโจมตีเรือขนส่งสินค้า ในเส้นทางเดินเรือสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยกลุ่มติดอาวุธเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่ากลุ่มฮะตูตีอะไรคือสาเหตุที่ทำให้กลุ่มฮูตีในเยเมนกล้าท้าทายอำนาจทางทะเลของโลกและวิกฤตนี้ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยของเราอย่างไรบ้างนี่คือคำถามที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ ครับปูพื้นหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับกลุ่มฮูตี และบริบทของวิกฤตนี้กันก่อนนะครับ กลุ่มฮูตี หรือชื่อเต็มว่าอันซาอัลเลาะห์เป็นกลุ่มติดอาวุธ นิกายชีอะไซดีในประเทศเยเมน พวกเขาปรากฏตัวขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยมีเป้าหมายหลักคือการต่อต้านอิทธิพลของสหรัฐอเมริกา และซาอุดิอาระเบียในภูมิภาครวมถึงการเรีย ยกร้องสิทธิ์ให้กับชนกลุ่มน้อยชีอะในเยเมนในช่วงสงครามกลางเมืองเยเมนที่ยืดเยื้อมานานกลุ่มฮูตี ได้เข้ายึดครองพื้นที่ส่วนใหญ่ทางตอนเหนือของประเทศ รวมถึงกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมน พวกเขามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับอิหร่าน ซึ่งถูกกล่าวหาว่า เป็นผู้ให้การสนับสนุนด้านอาวุธการฝึกฝน และเงินทุนทำให้กลุ่มฮูตีมีขีดความสามารถทางทหารที่น่าจับตาทั้ง ขีปนาวุธโดรนและเรือเร็วติดอาวุธทีนี้ มาดูความสำคัญของทะเลแดงกันครับ ทะเลแดงเป็นเส้นทางเดินเรือที่เชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนโอได้ย่อมีช่องแคบบับเอลมันเดบเป็นประตูทางเข้าออกที่สำคัญที่สุดช่องแคบแห่งนี้ มีความกว้างเพียงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร ทำให้เรือสินค้าจำนวนมหาศาลต้องแล่นผ่านจุดแคบๆนี้ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการค้าโลกทั้งหมด โดยเฉพาะน้ำมัน และก๊าซธรรมชาติต้องเดินทางผ่านช่องแคบนี้ เพื่อไปยังคลองสุเอซ และต่อไปยังยุโรปและอเมริกานี่คือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของโลกที่แท้จริงและชนวน ที่จุดระเบิดวิกฤตนี้ ขึ้นมาคือสงครามกาซาครับ เมื่อสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาปะทุขึ้นกลุ่มฮูตีได้ประกาศตัวสนับสนุนชาวปาเลสไตน์ต่ออย่างเต็มที่ และได้เริ่มปฏิบัติการโจมตีเรือขนส่งสินค้าทุกลำที่เดินทางผ่านทะเลแดง และอ่าวเอเดน โดยอ้างว่าเรือเหล่านั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับอิสราเอล หรือกำลังมุ่งหน้าไปอิสราเอลเจาะลึกประเด็นย่อย ยุทธวิธีและการโจมตีของกลุ่มฮูตี หนึ่งร้อยห้าสิบ การโจมตีของกลุ่มฮูตีไม่ได้เป็นไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ แต่เป็นยุทธวิธีที่มีการวางแผนมาอย่างดี โดยมุ่งเป้าไปที่เรือพาณิชย์เป็นหลัก ซึ่งเป็นจุดอ่อนของระบบการค้าโลกพวกเขาใช้อาวุธหลากหลายชนิดในการก่อกวน และโจมตีทั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือที่พัฒนาขึ้นเองโดรนติดอาวุธที่สามารถบินได้ในระยะไกล และเรือเร็วขนาดเล็กติดอาวุธที่ใช้ในการเข้าประชิดและยึดเรือ ซึ่งบางครั้งก็ถึงขั้นจับตัวลูกเรือ เป็นตัวประกันเป้าหมายที่ฮูตีระบุชัดเจนคือเรือทุกลำที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอล แต่ในความเป็นจริงแล้วเรือหลายลำที่ถูกก็โจมตีนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับอิสราเอลเลย หรือเป็นเรือที่จดทะเบียนภายใต้ธงชาติอื่นๆทำให้เกิดความสับสน และความหวาดกลัวในหมู่บริษัทเดินเรือทั่วโลกการโจมตีเหล่านี้ สร้างความเสียหายไม่เพียงแค่ตัวเรือ และสินค้าเท่านั้น แต่ยังสร้างความกังวลอย่างใหญ่หลวงต่อความปลอดภัยของเส้นทางเดินเรือ และชีวิตของลูกเรือบริษัทเดินเรือยักษ์ใหญ่หลายแห่งจึงเริ่ม ประกาศเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือจากคลองสุเอซ และทะเลแดงไปอ้อมแหลมกูดโฮปทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาแทนการเปลี่ยนเส้นทางนี้ หมายถึงระยะเวลาการเดินทางที่วาวอนานขึ้นอย่างน้อย สิบถึงสิบสี่ วัน หรือประมาณ สามพันห้าร้อย ไมล์ทะเล และแน่นอนว่านำมาซึ่งค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอย่างมหาศาลทั้งค่าเชื้อเพลิงค่าประกันภัย และค่าระวางเรือที่พุ่งสูงขึ้นเป็นเท่าตัวเจาะลึกประเด็นย่อย การตอบโต้จากนานาชาติ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อการโจมตีของกลุ่มฮูตีทวีความรุนแรงขึ้น และเริ่มส่งผลกระทบต่อการค้าโลกอย่างมีนัยสำคัญประชาคมโลก ก็ไม่สามารถนิ่งเฉยได้ครับสหรัฐอเมริกาได้ออกมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งปฏิบัติการพิทักษ์ความมั่งคั่งหรือ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปกป้องเรือพาณิชย์ในทะเลแดง และอ่าวเอเดนปฏิบัติการ นี้เป็นการรวมตัวของกองทัพเรือจากหลายประเทศ เช่นสหราชอาณาจักรแคนาดาฝรั่งเศสอิตาลี และอีกหลายชาติ เพื่อลาดตระเวน และสกัดกั้นการโจมตีของกลุ่มฮูตีอย่างไรก็ตามการตอบโต้ ในช่วงแรกเน้นไปที่การป้องกันตัว เช่นการยิงสกัดขีปนาวุธ และโดรนการเข้าช่วยเหลือเรือที่ถูกโจมตี แต่เมื่อสถานการณ์ไม่ดีขึ้น และกลุ่มฮูตียังคงเดินหน้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง สหรัฐและสหราชอาณาจักรจึงตัดสินใจยกระดับการตอบโต้ ด้วยการเปิดฉากโจมตีทางอากาศ ต่อเป้าหมายของกลุ่มฮูตีในเยเมน โดยตรงการโจมตีเหล่านี้ มุ่งเป้าไปที่คลังอาวุธฐาน ปล่อยขีปนาวุธและสถานที่ปฏิบัติการของกลุ่มฮูตี เพื่อลดขีดความสามารถในการโจมตีเรือในทะเลแดง แต่การตอบโต้ทางทหารก็มาพร้อมกับความท้าทายหลายประการครับหนึ่งคือความเสี่ยงที่จะทำให้ความขัดแย้งขยายวงกว้างไปทั่วภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากอิหร่าน ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของฮูตีตัดสินใจเข้าแทรกแซง โดยตรงสองคือความซับซ้อนในการจัดการกับกลุ่มฮูตี ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ต่างๆ และมักใช้ยุทธวิธี แบบกองโจรทำให้การกำจัดภัยคุกคามนี้ทำได้ยากความพยายามในการใช้ช่องทางการทูตเพื่อเจรจาหรืออาหาทางออกก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จนัก เนื่องจากกลุ่มฮูตียืนกรานว่า จะไม่ยุติการโจมตีจนกว่าสงครามในกาซาจะสิ้นสุดลงเจาะลึกประเด็นย่อย บทบาทของอิหร่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ เราไม่อาจมองข้ามบทบาทของอิหร่านในวิกฤตทะเลแดงนี้ได้เลยนะครับอิหร่านถูกมองว่าเป็นผู้บงการ และผู้สนับสนุนหลักเบื้องหลังกลุ่มฮูตีมาโดยตลอดทั้งการจัดหาอาวุธที่ทันสมัยการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตขีปนาวุธ และโดรนรวมถึงการให้คำปรึกษาทางยุทธวิธีสิ่งเหล่านี้ ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการโจมตีของฮูตีเป็นส่วนหนึ่งของสงครามตัวแทนที่อิหร่านใช้เพื่อท้าทายอิทธิพลของสหรัฐและพันธมิตรในภูมิภาค และเพื่อแสดงแสนยานุภาพของเครือข่ายแกนแห่งการต่อต้านที่อิหร่านสร้างขึ้นทะเลแดงถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ที่อิหร่านต้องการควบคุมหรือมีอิทธิพลเหนือเพื่อสร้างหลักประกันด้านความมั่นคงของตนเอง และเพื่อใช้เป็นเครื่องมือต่อรองในเวทีระหว่างประเทศการที่กลุ่มฮูตียกระดับการโจมตีในช่วงเวลาที่สงครามกาซากำลังดำเนินไป ทำให้เห็นถึงความพยายามของอิหร่านและเครือข่ายในการสร้างแรงกดดันต่ออิสราเอล และสหรัฐจากหลายทิศทางนี่คือเกมที่เดิมพันสูง และมีผลลัพธ์ที่คาดเดาได้ยากวิเคราะห์ผลกระทบต่อไทย หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนี้ เรามาดูกันว่าวิกฤตการณ์ที่ดูเหมือนจะอยู่ไกลตัวนี้จะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเราอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกว่าปะประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกและนำเข้าผ่านเส้นทางเดินเรือเป็นหลักสัดส่วนการค้าระหว่างประเทศที่ผ่านเส้นทางทะเลแดง และคลองสุเอซนั้นมีจำนวนมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่ต้องส่งไปยังทวีปยุโรปแอฟริกาเหนือและบางส่วนของตะวันออกกลางผลกระทบแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือค่าระวางเรือที่พุ่งสูงขึ้นครับเมื่อเรือสินค้าต้องเปลี่ยนเส้นทางไปอ้อมแหลมกู๊ดโฮประยะทางที่ยาวขึ้นทำให้ต้นทุนการเดินเรือทั้งค่าเชื้อเพลิงค่าประกันภัย และค่าจ้างลูกเรือเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดบริษัทเดินเรือจึงผลักภาระหนี้ ห่อมายังผู้ส่งออกและผู้นำเข้าซึ่งสุดท้ายก็จะส่งผลต่อราคาของสินค้าที่เราซื้อขายกันในประเทศสินค้ากลุ่มสำคัญของไทย ที่ได้รับผลกระทบได้แก่ชิ้นส่วนยานยนต์ และยานยนต์สำเร็จรูปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สินค้าเกษตรแปรรูปและยางพารา ซึ่งเป็นสินค้าส่งออกหลักของเราไปยังตลาดยุโรปและแอฟริกานอกจากนี้ระยะเวลาการขนส่งที่ยาวนานขึ้นอย่างส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานโดยรวมสินค้าบางประเภทที่มีอายุการเก็บรักษาสั้นเช่นผักผลไม้สด หรือสินค้าที่ต้องส่งมอบตามกำหนดเวลาแป๊ะๆก็อาจเผชิญปัญหาความเสียหายหรือการส่งมอบที่ไม่ทันเวลาทำให้เกิดความล่าช้าในภาคการผลิต และกระทบต่อแผนการตลาดของผู้ประกอบการไทยราคาน้ำมัน ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตาครับ เมื่อสถานการณ์ในตะวันออกกลางตึงเครียดขึ้นราคาน้ำมันในตลาดโลกมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นซึ่งจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนการผลิต และค่าขนส่งภายในประเทศของเราด้วยเช่นกันนี่อาจนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้น ทำให้ค่าครองชีพของคนไทยเพิ่มขึ้นในภาพรวมและวิกฤตทะเลแดงนี้ชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจไทยที่พึ่งพาการค้าโลก และแสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอีกซีกโลกหนึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราได้ โดยตรงตั้งแต่ราคาของสินค้าที่คุณจะซื้อไปจนถึงการทำงานของโรงงานอุตสาหกรรมในประเทศมุมมองอนาคต และสิ่งที่ต้องจับตา หนึ่งร้อยยี่สิบ คำถามสำคัญคือวิกฤตทะเลแดงนี้จะดำเนินไปอย่างไร และเราจะต้องจับตาดูอะไรบ้างในอนาคตครับสิ่งแรกที่ต้องจับตาคืออนาคตของสงครามกาซาตราบใดที่สงครามในกาซายังไม่ยุติลง หรือยังไม่มีสัญญาณของสันติภาพที่ชัดเจนกลุ่มฮูตีก็มีแนวโน้มที่จะเดินหน้าโจมตีต่อไปการแก้ปัญหาในทะเลแดงจึงผูกติดอยู่กับสถานการณ์ในกาซาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สองคือการตอบโต้ของนานาชาติว่า จะมีประสิทธิภาพเพียงใดสหรัฐและพันธมิตรจะสามารถกดดันกลุ่มฮูตีให้ยุติการโจมตีได้หรือไม่โดยไม่ทำให้ความขัดแย้งลุกลามบานปลายไปทั่วภูมิภาคการรักษาสมดุลระหว่างการป้องปรามกับการหลีกเลี่ยงความรุนแรงที่มากขึ้นจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายสามคือบทบาทของอิหร่านอิหร่านจะยังคงสนับสนุนกลุ่มฮูตีต่อไปในระดับใด และจะมีการตอบโต้จากอิหร่านหากการโจมตีฐานที่มั่นของฮูตียังคงดำเนินไปหรือไม่สิ่งเหล่านี้จะกำหนดทิศทางของความตึงเครียดในภูมิภาคสำหรับประเทศไทย เราต้องเตรียมรับมือกับผลกระทบระยะยาวที่อาจเกิดขึ้นไม่ว่า จะเป็นการวางแผนห่วงโซ่อุปทานสำรองการสำรวจเส้นทางขนส่งทางเลือกอื่นๆแม้ว่า จะทำได้ยากสำหรับเส้นทางหลักทางทะเล และการพิจารณามาตรการเพื่อบรรเทา หาผลกระทบต่อต้นทุนสินค้าและค่าครองชีพของประชาชนวิกฤตนี้ยังเน้นย้ำถึงความสำคัญของการกระจายความเสี่ยง และการมีภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่ง เพื่อให้เราสามารถรับมือกับความไม่แน่นอนจากเหตุการณ์ภายนอกประเทศได้ดียิ่งขึ้นสรุป และฝากติดตาม หกสิบ โดยสรุปแล้ววิกฤตทะเลแดงไม่ใช่แค่ความขัดแย้งทางทหารที่อยู่ห่างไกลแต่เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนถึงความเปราะบางของระบบการค้าโลก และการที่เหตุการณ์เล็กๆในภูมิภาคหนึ่งสามารถส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และชีวิตของผู้คนทั่วโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อกลุ่มฮูตีได้ท้าทายอำนาจจะทางทะเลของมหาอำนาจ และบังคับให้โลกต้องหันมามองความมั่นคงของเส้นทางการค้าอีกครั้งซึ่งแน่นอนว่าประเทศไทยของเราก็ต้องจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด และเตรียมพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกท่านเข้าใจภาพรวมของวิกฤตทะเลแดงได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับหากท่านเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดการวิเคราะห์สถานการณ์โลกที่สำคัญในครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ